น้องฮิโร่ Level 1 Standard นะคะ3ฮีโร่เอาแถวนี้แถวนี้ลูกแถวนี้3 7 5 7 0ได้
15
ถูกต้องข้อต่อไป8ลด5
ลด
เพิ่ม7
เพิ่ม7
7 0ได้
10
ถูกต้องครับข้อต่อไป9
9
เพิ่ม7
เพิ่ม7
ลด5
ลด5
เซต0ได้
1
ถูกต้องข้อต่อไป7 1 7
7
7 0ได้
15
ข้อต่อไป1
1
8 7 7 0ได้เท่าไหร่
16
อีกหนึ่งข้อนะ8
8
7
7
3
3
7 0ตอบ
18
เก่งมากครับ